ชาวบ้านได้ขี่รถลดอุบัติเหตุได้
สวัสดีครับพี่น้องชาวหมู่บ้านเศรษฐกิจซิตี้นะครับวันนี้เราก็ได้มาซ่อมแซมไป ถนนนะครับที่มัน เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับพี่น้องที่จะขี่รถไปนะครับอาจจะเกิดอันตรายนะครับนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาทำให้สำหรับพี่น้องนะครับ นะครับก็ เป็น นะครับร่วมกับบริษัท วี โอ นะครับนะครับผมนะครับกับร่วมกับบริษัท วี โอ ได้เอา มาทำเป็นของขวัญ ให้สำหรับพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ ผู้ขับรถนะครับว่านู่น ร้องหนุ่มมาช่วยขับนะครับนะครับนะครับก็เพื่อพี่น้องจะได้สัญจรนะครับโดยนะครับขอบคุณท่านนายกสุมิตรแผนทัศน์ที่ได้ดูแลพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับ เราชาวหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับนะครับก็เราไม่ทิ้งกันนะครับเราก็จะดูแลนะครับตรงไหนที่เราทำได้เราจะทำทันทีนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่งบราชการนะครับเป็นงบส่วนตัวนะครับมาทำให้สำหรับพี่น้องนะครับวันนี้เราก็ได้ทำไปหลายที่นะครับนะครับแล้วก็ให้พี่น้องนะครับเป็นของขวัญนะครับและวันคล้ายวันเกิดนะครับร่วมกับบริษัท วี โอ นะครับเสี่ยโรจน์นะครับนะครับ วันนี้ก็ต้องขอให้พี่น้องนะครับได้ขับขี่ปลอดภัยนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุให้สำหรับพี่น้องนะครับตรงนี้นะครับนะครับเราก็เดี๋ยวเสร็จแล้วดูนะครับจะสวยนะครับจากเป็นหลุมเป็นบ่อเราต้องใช้ระดับบิ๊กแบบร้อนๆมันจะอยู่นะครับที่เราเคยเอามามาลงแล้วมันไม่อยู่นะครับนะครับเราต้องใช้แบบบิ๊กร้อนในนี้ครับ สั่งมาจากปทุมธานีนะครับนะครับนะครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้านขอบคุณเพื่อนบ้านนะครับที่เจอเป็นหลุมเป็นบ่อที่แจ้งมานะครับแจ้งมาเราก็จะดูแลให้นะครับพี่น้องอาจารย์พิชัยเป็นไงบ้างครับมาครับมานี่คณะกรรมการหมู่บ้านครับเป็น วันนี้ครับ
ขอบคุณครับ ที่ได้